สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หลังจากกลับมาจากป่าเห็ด มาเก็บมะฮุ่ง ไปช่วยงานเพิ่น ช่วยงานขาวดำเนาะ
งานขาวดำเพิ่นขอซื้อแหละ แต่บ่าวเคนสาวติ๊กสิบ่ขาย บ่าวเคนสาวติ๊กสิร่วมทำบุญนำเนาะ ขอให้บุญที่บ่าวเคนสาวติ๊กเฮ็ดในมื้อนี้ส่งผลให้ครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊ก เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แต่ก็รวมถึง FC บ่าวเคนสาวติ๊กทุกๆ คน ขอให้ได้พรที่บ่าวเคนสาวติ๊กเอ่ยมานี่เนาะ ดี เราจะเอาไปร่วมงานขาวดำ นี่หน่วยนี่ โอ้ย เอาไว้ เอาไว้กินสุก
มันเหิม
นี่นะ หน่วยนี่นะ น้อยๆ นี่นะ เออ เอาออกโลด นั่นแหละ
มันจะได้เลี้ยง
ฮะ ไม่ไผมา
ครับ ไอ้เจ้ามามาพุ่งเหรอ
เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เก็บอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บให้อยู่ ฮะ ครับ กำลังเก็บไปส่งอยู่
เอามา นี่ แม่กะอยากถ่ายที่ไอ้ลมพายุพัดมื้อน่ะพี่น้องจ๋า บ่าวเคนกับฟ้าวเอาไม้มาค้ำจ้ะ พี่น้องบอก ฮะ มันแก่โพด บ่าวเคน มันบ่แซ่บ เออ ตำหาเอาหน่วยเทิงๆ ผู้ เออ แบบนี้ ถ้าหน่วยใต้หลายเนี่ยมันแก่โพด ถ้าให้แก่ก็เหิมไปเลยจังแซ่บนี่ หน่วยแบบนี้เอาได้นี่ นี่ นี่นะหน่วยนี่นะ เออ
มันจะได้ไอ้นั่นต้นมัน
นั่นแหละ
มันเยอะเกิน
ต้องเด็ดไปฝั่งพุ่นนำเด้เนาะ
ฝั่งพุ่นเอาไปส่งชาวบ้านชาวเมืองก่อน
<laughs> บ่ ยันมันโหงยลงอีกนะ มันฉีกอีกนะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ นี่ต้นนี่เมื่อที่มันโค่นมันล้มค่ะ นี่บ่าวเคนเอาไม้ค้ำไว้ เอาจักหน่วยบ่าวเคน
เอามาสองนี่แหละ
เอาบอกสอง
มันจะได้เลี้ยงใหม่เบิด
เนาะผู้
แต่ต้นมันสิไอ้นั่นเกิน
เออ ใครอยู่ดอกเพิ่นเอาไปขูด
ขูดตำ
เพิ่นเอาไปขูดตำ เอามา เอาเบิดเลย อีกหน่วยนึง มันจะได้เลี้ยงใหม่ เลี้ยงต้นใหม่ผู้
เถื่อ
บ่ถึง เอาบ่ถึงก็ยากซะเลย โอ้ เครื่องสอบเลยได้นะ เอาอีก เอาอีก
เอาพี่ เราออกมาพี่
แล้วก็นี่ ต้นนี้ มันดกเกิน แม่ลูกดกพี่ พุ้นนะ แล้วก็ไอ้ต้นนั้นอีก เดี๋ยวเฮาสิคัดเอา นี่ เอาหน่วยปุ้มๆ นี่ เออ แบบนั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นไปใส่แนวขูดอ่ะ แต่มันแซ่บเด้อจ้ะต้นนี้ค่ะ
กรอบมาก
มันกรอบ
อ๋อ ให้ผมเอาโอ้
เออ ไว้กินสุก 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 เออ เนี่ยเลือกเอา แบบบ่ให้มันแน่นเกินนะบ่าวเคน เออ ไปเอาฝั่งพุ่นเนี่ย เดี๋ยวมันสิ เขาเรียกว่าหยังนะ มันสิล่มไปฟากพุ่น มันหนักเกิน เออ ไปเอาฝั่งทุ่งนาผู้ย่ามันล่ม มีลมพายุเข้าอีกแล้วงานเข้าอยู่ด้วยนะ
ฝั่งทุ่งนาเป็นหน่วยยาว
บ่ เลือกเอาหน่วย
นี่แหละ
ยาวแน่ ปุ้มแน่หั่นละ สลับกันไป นั่นแหละ โอ้ มะฮุ่งช่วงนี้ตลาดแทบสิบ่มีหรือมีก็แพงมากด้วยจ้ะ เฮาก็ถือว่านี่หน่วยแบบนี้บ่าวเคนเด็ดถิ่มโลดแบบนี้ แต่ถ้าเอาไว้มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ
มันบ่งาม
มันบ่งามเนี่ย เออ เด็ดถิ่มโลดนั่นแหละ เออ มีอีกแน่ฝั่งผู้ที่ต้องเอาออก
บ่
บ่มีเนาะ
มันก็หลายกันดอก
นี่ เออ นั่นแหละ ถุงมันออกใหม่พี่น้องจ๋า ผู้ เห็นบ่ หน่วยน้อยๆ เต็มเลย เต็มโพดเต็มโพนะ มาทางพี่แบบนี้
ทางพุ้น
ได้แล้วต้นนั่นน่ะ พอแล้วต้นน่ะ เอาไว้ญาติพี่น้องมาขอตำให้เอาต้นนี้ อันนี้ต้นนี้ โอ้ บางเติบ เสียไปทำบุญ นี่ มา ยกออกมา
ไปตำเลี้ยงคน
ปาโต 20 โลอยู่
ต้นข้างล่างเนี่ยเป็นยัง
บ่ พอละบ่
บ่หมดค่อยมาอีกเนาะ
เนาะ บอกเพิ่นว่าถ้าบ่พอค่อยมาเอาใหม่ เบิ่งดูหะ เกือบเต็มศอกแล้วพุ้น
เต็มศอก
ดี <laughs> เกือบเต็มศอกจ้ะพอดี นี่ น้อยแน่ใหญ่แน่คะกันไป เดี๋ยวไปเก็บมาใส่อีกจักหน่วยสองหน่วยเนาะ
เออ
ไป เอาต้นไหนบ่าวเคน
ต้นใดก็ได้
ต้นพี้ ต้นพี้ หรือจะเอาหน่วยน้อยๆ เรียวๆ แบบนี้บ่ มันจะมีหลายรุ่นจ้ะนี่
หลายรุ่นอยู่
โอ้
อ้อมสวนเขา
อ้อมสวนพุ้น หลังคอกเป็ดก็มี
ข้างหลังคอกเป็ดก็มี
อันนั้นแห้งหน่วยใหญ่หลังคอกเป็ดค่ะ
กบลูกอยู่ มันเด็กมัน
เออ เอา
มันสิ
โอ้ย หลังคอกเป็ดเอาไว้กิน ดู มันบักใหญ่
นี่มันเอียงอะ มันสิล้ม
จักสองหน่วยบ่าวเคน นั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอเค โอ้ ถ้าไปซื้อตลาดนี่บ่แม่นหลายร้อย <laughs> หมากหุ่งโลละเท่าใดบ่รู้ช่วงนี้
แพง
โลแพงอีหลี สาวติ๊กเห็นหน่วยนู่นนี่ 30 บาทพี่น้อง 30 40 ผู้หน่วยส่ำนี้ค่ะ หมากหุ่งดิบนี่แหละ แต่บ่เป็นหยัง เฮาร่วมบุญ ทำบุญ
เดี๋ยวไปส่งเพิ่น
บ่าวเคนก็สิเอาไปส่งในหมู่บ้าน ไอ้นี่สาวติ๊กก็สิไปร่วมงานเพิ่นอยู่ดอกตอนแลงๆ พู้นแหละ คนรู้จักกันอยู่จ้ะ ญาติพี่น้องนี่แหละ แต่เป็นพี่น้องแบบห่างๆ เนาะ นานๆ จะได้เจอกันจ้ะ พี่น้องนี่แหละ ญาตินี่แหละ
พี่น้องคนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้านนี่
โอ้ย ไหว
แบกไหวบ่ล่ะ เอามอไซค์เรารถยนต์ไป
เอารถยนต์ไปเปิดมันนะ
อ๋อ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเฮ็ดกับข้าวถ่าบ่าวเคนเด้อ สาวติ๊กสิแกงเห็ด ตำบักหุ่ง ทอดไก่ เดี๋ยวบ่าวเคนไปส่งบักหุ่งแล้วกลับมาจะได้กินข้าว แกงเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ดอกตะมุตะมิ นี่ แกงสติ๊กแกงใส่พริกสดด้วยจ้ะสีเขียวๆ สีสันก็เลยบ่ค่อยแดง แต่เผ็ดแน่นอน อุ้ยแกงใส่ผักติ้ว แกงใส่ผักอีตู แล้วก็ส้มตำตำใส่บะกอกด้วยจ้ะน้ำก็จะเป็นสีนี้โอ้ลืมเก็บบักกอกน้ำเนาะตอนแรกสติ๊กสิไปร่วมงานสติ๊กสิไปเก็บบักกอกไปให้น้ำจ้ะดิ นี่ก็นี่ ทอดไส้กรอกทอดไก่มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันเด้อจ้า มาพี่น้องแบบนี้ ผู้ลมเย็นขนาดเข้ากล้องเสียงดังก็ขออภัยเด้อจ้ะลมมาทางนี้พอดีเลย ทางมุมกล้องพอดีเลยว่าคิดดิ วักวักวักแล้วเขา เสียงลมเข้ากล้อง หาเฮ็ดกับเสียงใบไม้เนาะโอ้ยใบไม้แห้ง คุกคักคุกคักคุกคักอยู่
เสียงไม่มากธรรมดา
นัวคักตำหุ่งแกงเฮ็ดไหม
อืม
นัวเนาะ
เป็นประกอบ
ตอนแรงจะไปร่วมงานเพิ่น
อือฮึ
โอเคเอาไปส่งสอบนึงเต็มๆ
เอิ้น
20 โลจักอยู่บ่อยู่
เอิ้นกินข้าวน้ำหนัก
<laughs> แซ่บ เฮ็ดหนังงัวมันส่งหึนๆจักหน่อยเด้อบ่เคนเด้อ
อืม
รสชาติเพิ่นเห็ดก่อชิมเห็ดก่อก่อน
เฮ็ดดินบ้านเฮา
เขาจะแกงใส่ข้าวเหนียวนำประมาณ3 โป้มือนี่แหละ โบราณเพิ่นบอกว่า เอาใส่ไว้สมมุติว่าเฮาบ่จักเฮ็ดอีหลีถ้ามันเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงสีเหล่นั่นแสดงว่ามันมีเห็ดพิษ กินบ่ได้แกงหม้อเห็ดหม้อนั่นนะเนี่ยเอาใส่แล้วมันยังเป็นสีขาวคือเก่าแสดงว่ามันบ่มีพิษบ่มีเห็ดพิษ เพื่อหนนะโบราณเพิ่นบอกไว้ แซ่บบ่คักพี่น้องจ๋า
อืม
บ่าวเคนสติ๊กค่ะ ให้ขายของค่ะขายก็ขายถูก
อืม
ถ้ามาขอซื้อมาลืมมาขอ
ขอเป็นงานแบบนี้สอนชื่อเป็นงานแบบนี้แล้วก็
แล้ว ขนาดมาขอซื้อไปตำสติ๊กยังบ่เคยเอาเงินนำไผ
อืม
ขอซื้อมังหุ่งเนี่ย20 บาทหากแล้วแต่เคสแต่ว่าก็แล้วแต่เคสอีกทีเด้อ เคสใดเพิ่นนะฮั่นเนี่ยกำลังถึงแน่เพิ่นขอซื้อ10 บาท20 บาทสติ๊กเอาเงินแต่เคสใดที่แบบว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีดอกเพิ่นมีแต่สติ๊กอยากให้แบบนี้สติ๊กก็บ่เอาเอาไปตำโลดเอาไปกินโลด
อืม ก็ขายก็20 บาท
เนาะ
อืม
20 บาทหน่วยบักใหญ่พี่น้องเคยเห็นอยู่ดอกในคลิปนะ
ก็ขายก็ไม่แพง
หน่อมงหน่อไม้คือกันบ่าวเคนสติ๊กสิขายบ่แพงขายเหมือนแบ่งปันนะพี่น้อง เหมือนมีความสุขแนวใดบ่รู้เนาะ
เออ
<laughs> พี่น้องอาจจะว่าโอ้ยหน่อไม้เพิ่นสิหาได้เจ้าคือขายถูกแท้ก็อย่าว่าแต่ได้ขาย
อืม
ในอนาคตขายของยันขาดทุนอยู่เบิ่งเจ้าของละ
<laughs> บ่ขายแล้ว ของเฮาหา แต่ของเฮาซื้อเฮาก็ขาย
อันนี้ก็ของเฮาปลูกเองเนาะ เฮาคำนวณอยู่ว่า อันไหนที่เฮาสามารถให้ได้ อันไหนที่เฮาต้องขายเอากำไรจริง ๆ แบบนี้เนาะ คือง่ายบ่าวเคนสาวติ๊กค่ะ เป็นคนที่แบบว่าบ่คิดสิบคิดห้า บ่ขี้ถี่ขี้เหนียวเด้พี่น้อง ถ้าฮู้จักอีหลี แต่ประหยัดยอมรับจุดนี้ค่ะ แต่เฮาบ่แม่นคนขี้ถี่เนาะ ภาษาบ้านเฮาก็ขี้ถี่ขี้เหนียวขี้งกหั้นแหละเนาะ
ประหยัดก็ประหยัดในครอบครัวเฮาเฮ้ย
เนาะ
แต่ถ้าเป็น
แต่อันไหนที่แบ่งปันได้ ข้างนอก สาวติ๊กแบ่งปันเด้อ แต่คนที่ฮู้จักเฮาหั้นเนาะ บ่แม่นว่ามีเท่าใดแฮ่งขี้ถี่ขี้เหนียวบ่เด้อจ้ะ ถ้าอันใดสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ เฮาก็ทำเนาะ
แม่น
แซ่บแซ่บ มีแต่เมนูแซ่บๆ หิวอีกแล้วมื้อนี้กะ ปานแกงหน่อไม้เมื่อวานเนี่ย กินพวมเที่ยงเด้อจ้ะนี่ค่ะ
มันจะเที่ยงเหรอ
กลับมาจากป่าเห็ด เพิ่นโทรสั่งแต่เช้าเลย
เช้า
แต่บ่าวเคนสาวติ๊กของบ่จัก ยังอยู่ป่าเห็ด
ไปป่าเห็ดแต่เช้า
สั่งน้องอันนาไว้เผื่อมา จนได้มาถามเอา
เพิ่นบ่จักเนาะ หาผัดโพ ไปแต่ 6 โมง
6 โมงมื้อเช้านี่ สลัวเฉลี่ยไปเลย ไปฮอดพุ้นก็ยังเห็นรถเริ่มมีปะปายเลยเนาะ เข้าผิดดอนนำมื้อเช้านี่ ไปดอนแรกๆ ของบ่ได้ปานใด แล้วมาอีกดอนหนึ่งเพิ่นจะมาเจอเห็ดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่บัดนี้ แกงบ่เบิดสาวติ๊กสินึ่งไว้ นึ่งแล้วค่อยเอามาล้าง เพราะว่าเห็ดบางชนิดหั้นมันล้างยาก มันอยากแตก
เห็ดขาวแป้งแบบนี้ ดอกมันบาง
ขาวแป้งขาวดินหั้นมันอยากล้างยาก นัวดี จัดงานแล้วก็บ่เบิด ลุงหุ่งกระสอบนั่นนะ <laughs> ยกเว้นแต่ว่าเพิ่นแขกเพิ่นหลายอีหลีเนาะ
แขกหลาย
เนาะ
เพิ่นไป
เจอเจ้าภาพเนี่ยไปส่งเมื่อกี้นี่
มาเจอ
เพิ่นยุ่งๆ เนาะ
แขกคนหลายอยู่
แซ่บแซ่บ จนได้มา แม่ครัวจนได้มาตามเอา <laughs> บักหุ่ง บักหุ่งเนาะ เพิ่นโทรสั่งซื้อหั่นแหละ
คนเริ่มมาหลายเลยเด้ เริ่มมา
บ้านเฮาเนาะ สิเมนูหยังก็แล้วแต่ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีส้มตำ แต่จัดงานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คนอีสานนำกันสิฮู้เนาะ
เบิดหลาย
เบิดหลาย เป็นงานบุญงานศพงานหยังก็แล้วแต่
เบิดหลาย
ขาดทุน บ่แม่นขาดทุน เบิดหลายเนาะ
เบิดหลาย
สิเอ็ดไว้กี่ซาวภารกิจก็บ่ยัง
ไม่นะ อย่าไปหวัง
สาวติ๊กเคยผ่านงานพ่อมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เห็นใจเลยแหละ บ้านเฮาก็จะกินกันอย่าห่อหลาย
<laughs> กินธรรมดา
เห็นใจแน่ เห็นใจเจ้าภาพเพิ่นแน่ เสียใจในเรื่องเฮาเสียคนที่เฮารักไป ยังต้องมาคิดอุกอั่งเรื่องเอาเงินใส่ซื้อให้แขกในงานกินอีกนี่เนาะ มันเป็นจั่งใดบ่รู้อะ มันมีผู้หนึ่งเคยออกมาเว้าเรื่องนี้ มันคือเรื่องจริงนะ สาวติ๊กจะเห็นด้วย บ่คือบ้านบ่าวเคนเนาะ
เป็นข่าวช่วงนั้นเลย
บ้านบ่าวเคนนี่หยังนะ
โอ้ย ถ้ากอง
ข้าวต้ม
อยู่วัด
กระเพาะปลา เสิร์ฟน้ำ
กลางวันไม่ได้มีหยัง
บ้าน
เย็นมาฟังพระสวดแล้วกินกระเพาะปลา บางคนก็บ่กิน แล้วก็เมือ
กินบ่อิ่มบ่เต็มนินทากันอีก
บ่มีอะนะ
จนกลายเป็นประเพณีไปแล้ว เงินแสนนี่บ่พอจัดงานนี่เนาะ แสนบ่อยู่ หลายแสนพุ้นแหละ
ของแพง ของแพงนำ
มา มา มาสิกินนำกันนะ
มา มา
โอ้ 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 แม่นหยัง นั่งทางไหน
นั่งทางนี้
นั่งทางนี้ อ้าว
นั่งทางนี้
อ่ะ สไลลาพี่น้องเลยจ้ะ เตียงบ่พอนั่ง
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า